มื้อนี้เพ็กสิต้มเปรตปลาไหลเด้อค่ะพี่น้อง เตรียมเครื่องไว้สิตำเครื่องเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ ใส่เทิงพริกแห้งพริกสดตัวนี้
ใส่พริกลงไปค่ะ
เป็นตาเผ็ดแรงแท้แม่น้องนุกกี้
สิใส่พริกใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หอมแดงเด้อค่ะลงไปตำ เพ็กก็เคยเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ เฮ็ดต้มเปรต
เฮ็ดให้เบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่
แม่นแล้วก็นี่ค่ะมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเผื่อบางคนเพิ่นบ่ได้ไปเบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะ ตำเครื่องให้พอละเอียดนะคะ ตำแห้งบ่ได้ค่ะพี่น้องย้านครกแตก ต้มเปรตปลาไหลนี่ รสชาตินี่ต้องจัดจ้านเนาะค่ะพี่น้องต้องเผ็ดต้อง แซ่บๆรสแซ่บๆเลยบาดนี้แฮ่งกินอากาศร้อนๆบาดนี้ เฮ็ดให้บ่าวเชนเพิ่นกินเด้อค่ะ ตำแล้วแล้วนะคะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเพ็ก สิไปต้มปลาไหลนะคะที่นี่เพราะว่าตำเครื่องเรียบร้อยค่ะ ไปต้มอยู่ใต้ต้นบักม่วงคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องไปไปค่ะ มาค่ะพี่น้องมาเฮ็ด ต้มเปรตปลาไหลนะคะ เพ็กต้มน้ำไว้เรียบร้อยนะคะต้มน้ำร้อนแล้วค่ะ จะใส่เครื่องที่เพ็กตำลงไปเด้อค่ะ โอ้ย ลืม ใส่ เอ่อข่าตะไคร้ใบบักกูดแล้วก็บักขามเปียกใส่ลงไปเลยค่ะ
ผิดขั้นตอนบ่
ผิดสูตรผิดสูตรผิดขั้นตอน
ผิดสูตรผิดสูตรว่าซั้นเพิ่นว่า เอ้า แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ
โอ้คือเป็นตาเผ็ดแท้ ขาดไม่ได้คือน้ำล้างครกนะคะ ล้างลงไปโลด ลมค่ะพี่น้องอยู่ข้างนอก
เอาเข้ากล้องโดนบ่ได้ ผิดกฎ
นี่บ่
อืม ผิดสูตรผิดสูตรเพิ่นว่า โอ๊ย ตายแล้วน้อมื้อนี้
บ่บ่ผิดสูตรผิดขั้นตอน
ผิดขั้นตอน
บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า ต้มเปรตปลาไหล
มื้อนี้ลมแรงเนาะ
ลมแห้ง
บรรยากาศก็ อยู่ทุ่งอยู่ท่าคือเก่าครับพี่น้อง เนี่ยครับ อยู่ใต้ร่มม่วงเบิ่ง
ไต่ห่มม่วงคือเก่าล่ะค่ะ
บักม่วงกำลังเป็นดอกกำลังเป็นหมากก็มีเป็นหน่วยนะครับ เป็นหน่วยเป็นหมากเนาะ บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาก็ อยู่แบบนี้แหละครับพี่น้อง เป็นหยังคือมาเฮ็ดอยู่เทิงนอกติคือบ่เฮ็ดอยู่ในเรือน มันร้อนครับ อากาศร้อนแรง แล้วก็อยากเอาบรรยากาศ อีสานเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮา
แม่น
มาให้พี่น้องได้รับชม
ทุ่งนาก็แห้งหมดแล้วล่ะค่ะ แดดคัก
แดดคัก
อากาศ
งัวจนสิบ่มีหญ้ากินแล้วล่ะครับ
แล้ง
ฝนก็บ่ตก
อันนี้ก็มีลมอยู่แต่ว่าก็ร้อนค่ะ เหมือนเพิ่นพัดไอร้อนมาน่ะ
โอ้ วิวด้านหลังแหม ก้อนเมฆงามๆ ก็ ถ่ายให้พี่น้อง ทั้งใกล้ทั้งไกลไปเฮ็ดงาน กรุงเทพกรุงไทยต่างประเทศเนาะ ที่บ่ค่อยได้กลับบ้านได้เห็นบรรยากาศ
แม่น เพิ่นเห็น บรรยากาศบ้านบ้าน
เก่าเก่าอีสานบ้านเรานั่นล่ะครับ เฮ็ดให้ชวนคิดฮอดนะครับ คิดฮอดบ้าน
หอมเครื่องเด้อค่ะพี่น้อง
พอได้มี อืม
หอมเครื่องที่ตำ
พอได้มีแรงอกแรงใจได้สู้งานต่อไปครับ เอาเดี๋ยวรอเดือดจักหน่อยเนาะ
อืม หอม
จั่งปรุง
แม่นค่ะ
ปลาไหลก็สุกง่ายอยู่ครับ เอาลงบ่ดน เอาเข้าหน้ากล้องดนบ่ได้ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ โลกว่าพู้นครับ สามตัว ป๊าด
อื ม
เดือดบึบๆเลยครับ
สิปรุงเด้อค่ะบาดทีนี้
อืม
ปรุงก่อนจั่งเอาปลาไหลลงเนาะ
แม่น
มา อันดับแรกเลยขาดบ่ได้ก็นี่ล่ะค่ะ ผงนัว ผงปรุงรส
ใส่ไปโลด กะเอา
อันนี้เพ็กสิใส่ไปเลยนะคะ ถ้าบ่นัวก็จั่ง เอามาใส่เพิ่ม อันนี้ จะใส่ซีอิ๊วขาวเด้อค่ะพี่น้อง
ทั้งซีอิ๊วขาวทั้งน้ำปลาติ มันจะนัวคนละแบบ ซีอิ๊วขาวจะมีกลิ่นหอมเนาะ
อืม แบบหอมเลยค่ะพี่น้อง หอมเครื่อง
พอ
จะใส่ลงไปก่อนสองทัพพีนะคะ
อืม ส่ำกันล่ะ
น้ำปลาก็สองค่ะ
เค็มซะล่ะติ เอาละ โอ้
โอ๊ย
เบิ่งสีสันครับ อืม ชิมเบิ่งบัด
บ่ทันนัว
ท่านนัวกับเพิ่ม <laughs> รสดีนะลงอีก
โอ้ย จามเลยค่ะพี่น้อง กิน
อืม
แบบฉุน
นัวกับปรุงบ่มีสูตรตายตัวมันหลายอยู่คือน้ำ
หลังจากปรุงแล้วนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ ให้น้ำเพิ่นเดือด แล้วก็จะใส่ปลาไหลลงไปค่ะ
อื้อหือหอมห่วย
ปิดฝาไว้รอปลาไหลสุกนะคะพี่น้อง ให้ปลาไหลเพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ผักที่เตรียมไว้ก็จะมี อ่า ผักติ้วเนาะ บ่ไปหาใบสะโมงบ่มีใส่ผักติ้วแล้วก็ยอดบักขามอ่อนค่ะพี่น้อง
แม่น
แล้วก็มีผักแพรว มีต้นหอม มี
กะเพรา
ใบกะเพรา แล้วก็ใส่บักพริกหน่วยลงไปนำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ปลาไหลเพิ่นสุกก่อนค่ะ จั่งสิใส่ผักลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ปลาไหลเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพ็กสิใส่ผักติ้วกับยอดขามอ่อนลงไปก่อนเด้อค่ะ
หาข้าวหนึ่งมันบ่
ค่ะ ข้าวหนึ่งค่ะ
อ่าปิดฝาไว้
อุ้ยแบบหอม ปิดฝาไว้เดี๋ยวรอให้สุกอีกจักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมาใส่ผักเด้อค่ะพี่น้อง อู้ยพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะ
อืมมาหอมคักแท้
หอมแบบคักเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง ใส่ผัก ปลาไหลสุกแล้วนะคะ ใส่ผักใส่พริกลงไปค่ะ ใส่ผักใส่พริกปิดไฟนะคะ
พริกเผาเนี่ย
อ่ะ
อือพริก
โรยด้วยพริกเผาบู๊ย
อ่าพริกทอดพริกทอด
พี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะ
ทอด
โอเคค่ะ
เอาซ้ำนี่แหละครับต้มเปรตปลาไหลนะครับ
ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ ไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพ็กแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งบ่าวเชนเพิ่นกินเด้อค่ะ ว่าเพิ่นสิกินแซ่บส่ำใดนะคะ พี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ